ฝนตก ฝนจะตกแล้วทุกคนเอาดีๆ ตกหนักมาก เปียก สู้ นู่นที่เราจะไปกันนะครับเห็นไหมเห็นกังหันไหมขึ้นทางกันแล้วนะคะเขายายเที่ยง สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการมะเดี่ยวมะใจ ชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาขึ้นเขาไปที่ภูนางฟ้ากันนะครับอุ้ยฝนตกฝนจะตกแล้วทุกคนเอาดีๆแต่เราก็จะไปกันเว้ย โอเคทุกคนคือเปียก ก็คือ ว่าจะไปถ่ายรูปสวยๆก็คือไม่ได้ไปนะห้าโมงแล้ว ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวรอดูเพราะว่าวันนี้ปิดสองทุ่มรอดูว่าหกโมงถ้ายังไม่หยุดก็คือไม่ได้ไปแล้ว รอดูฝนดิดูฝนดิ ตกหนักมาก ตอนนี้ฝนเริ่มใกล้หยุดแล้ว เราก็จะสู้กันไปนะถึงแม้สภาพก็คือแบบเนี้ย <laughs> สภาพแบบมันเปียกฝนน่ะ สู้ โอเคฝนหยุดตกแล้วปะ ไปกันต่อ นู่นที่เราจะไปกันนะคะเห็นไหมเห็นกังหันไหม เราจะขึ้นเขากันนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ ปากทางคลองไผ่เนาะไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะ
ทางขึ้นเขา
ชุมชนที่หนึ่งชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคีนะคะที่เราจะไป ภูนางฟ้ากันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขากันแล้วนะครับเพราะว่ารถก็จะหน่วงๆหน่อยเพราะว่าหนัก <laughs> ตอนเริ่มขึ้นเขาละ แล้วมันก็สูง
ถ้าฝนถ้าฝนตกไม่มีที่หลบแล้วนะตรงตรงเนี้ยก็คือต้องขี่ผ่าฝนค่ะ
มากๆ กว่าจะมาได้คือลำบากลำบนชิบหาย แต่เราก็มุ่งมั่นที่จะมากัน เราขึ้นกันมาครึ่งทางกันแล้วนะคะเขายายเที่ยงยินดีต้อนรับมาซ่าน ว้าวดูดิ
จะกินอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องหิวหรอ ไม่อยากขอ
จุดมุ่งหมายของเราคือบนเขานะคะ และนี่ก็คือทางเลี้ยวลงไปนะครับทุกคนดูดิมันสูงมากเลยอ่ะ ไป โอเคครับทุกคนนะถึงตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวขวาเนาะ นี่ไปซอยนี้เลย จะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนหวีผมก่อน เราหวีผมเสร็จแล้ว เราก็จะไปกันนะครับทุกคน โอเค เราจะเข้าไปกัน ก็มีคนถ่ายรูปอยู่แล้วก็มีน้องหมามารับด้วย <laughs> คือมีน้องหมากินน้ำเหรอเนี่ย โอเคเราจะเข้าไปแล้วนะคะภูนางฟ้านะคะทุกคน เฮ้ยลืม สามหกนะครับโอเค ก็จะมีป้ายราคาบอกราคาสินค้าด้วยนะครับ เอาไปเลย เอาโกโก้ปั่นหนึ่งนะครับ กินอะไร สักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ชำระเงินเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็จ่ายเป็น สแกนบาร์โค้ดเอานะครับ ระหว่างรอของนะครับเราก็มาดูวิวก่อนแบบเล็กๆน้อยๆ ก่อนนะครับเดี๋ยว เรานั่งรอของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเค โอเคค่ะถอดแมสก่อน คือความภูมิใจแรกคือระหว่างทางก่อนที่จะมาก็คือฝนตกหนักมาก เราก็รอรอรอฝนหยุดเพื่อที่จะมานี่ให้ได้หุ้ยข้างล่างเขามีถ่ายรูปด้วยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราวันนี้จะพาไปข้างล่างด้วยนะครับไปถ่ายรูปข้างล่างด้วยแล้วก็ มาดูวิวข้างบนแล้วก็เพื่อนขอตบหน้ากันแป๊บหนึ่ง โอเค คือฝนตกหนักมากข้างล่างแล้วทีเนี้ยเราก็พยายามที่จะขึ้นมาให้ได้ไงเพราะว่าเราอยากมาจริงๆนะฮะ แล้วทุกครั้งเนี่ยคือรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่มาแต่ว่ารอบแรกไม่ได้อัดคลิปไว้ แล้วทุกครั้งที่มาก็รู้สึกว่า มันโอเคมากมาถึงแล้วคือวิวสวย แต่ว่าครั้งก่อนอะไม่ได้มา ข้างล่างไม่ได้ลงไปข้างล่างแต่ว่าถ่ายแค่แบบข้างบนตรงเนี้ยตรงที่แบบมีเครื่องดื่มอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปข้างล่างด้วยถ้าไม่เหนื่อยนะ โอเค เพื่อนเติมหน้าก่อน
Lock and key, electrified, hide and seek from dirty eyes. Hey, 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 got tattoos stamped upon their arms.
ได้แล้ว
ตอนแรกจะใส่เดรสมากูก็แบบมันสั้นแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไง
ใช่ไหม
อืมอุตส่าห์แบบมีเดรสแล้วอะ
ชิมน้ำยัง
ชิมแล้ว
รสชาติเป็นไง
โอเคอะ
ก็คือน้ำ
มันหวานก็คือพอดีอะชิมดู
น้ำแก้วนี้ก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนเป็นอ่าถ้าเป็นเย็นอ่ะจะราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะแต่ถ้าเป็นปั่นอ่ะก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับส่วนเค้กก็คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับทุกคนแต่จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แพงนะครับถ้าเรามาแล้วมาชมวิวเพราะว่าวิวสวยมากแล้วก็บวกกับการตกแต่งเอ้ยการตกแต่งสถานที่นะครับให้กับนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็คุ้มเพราะว่าตรงนั้นมีตาข่ายถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพากันลงไปถ่ายรูปข้างล่างด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอนั่งพักกินน้ำปั่นแล้วก็กับเค้กก่อนนะครับ โอเคเข้าไปแล้วใช่ไหม ก็คือเราจะไปถ่ายตรงไหนตรงตรงไหนนิ้งตรงนั้นเหรอตรงเด้งดึงอะเหรอ
ใช่ ตอนจะขายนั่นแหละ
อ๋อตรงตะข่ายเห็นไหมต้นข่ายนะทุกคน ตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับ เราก็จะไปข้างล่างเพื่อที่จะไปถ่ายต้นตะข่ายกันนะครับทุกคน โอเคเราเก็บของก่อน
ให้เขาเดินลงไปหรือเปล่า
ฮะมันมีคนเดินลงไปเหรอ เราก็รีบไปก่อนสิเร็วๆเดี๋ยวเขาจะไปก่อน
เออมึงจะเอาของมาไว้ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้ เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับทุกคน เพราะว่าเห็นคนลงไปแล้วเหมือนจะมีคนไปแย่งที่เราเลย แต่เราไม่ยอม เราจะไปถ่ายข้างล่างกัน อุ้ยจะกลัวว่าบันไดสูงอ่ะอุ้ยขาสั่นอยู่เด้ โอเค เฮ้ยยังไม่มีคนแย่งดูดิทุกคนสนาม มันมีห้องพักด้วยนะครับทุกคน
นี่กระโดดลงน้ำเดี๋ยว
เนี่ย เราจะไปถ่ายเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเนาะ โอเค จริงๆที่นี่มันมีห้องพักด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะฮะทุกคน ข้างล่างก็จะมีอีกนะครับเห็นไหม ตรงนั้นก็จะมีคนไปถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เราเลือกที่ตรงนี้แล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ที่ที่เราอยากได้แล้วนะครับทุกคนไปตรงนี้
มาถ่ายบนตรงนี้ดิ
กับตรงนี้เหรอ
แต่มีต้องเอาเลนนั้นนะเอาเลนธรรมดา
ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอยากถ่ายตรงเนี้ยที่อยากอยากลงนั่งอ่ะใช่ไหม
ถ่ายตรงนี้ก่อนไม่เห็นไม่เห็นเอภูเขาแหลม
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน คือเราจะถ่ายรูปตรงนี้นะ เนี่ย แต่กูกลัวไงคือกลัวมันขาด คือตอนแรกก็จะถ่าย <laughs> จะถ่ายตรงนี้ แต่กลัวมันขาด ถ้าขาดหล่นไปก็คือตายนะ แต่ว่าเราลองมาทดสอบตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้มันไม่ขาด มันก็คงไม่ตายหรอก
กูกลัวอะไรเนี่ย เออก็ไม่รู้กลัวมันหมุน อีมันจะมันจะตกกลับเหรอนะ ไม่มึงนั่งไม่มึงแบบมึงต้องขยับไปตรงนี้เลยมึงมานั่งตรงกลางอะไรเงี้ยมึงต้องไปนั่งตรงกลาง
กล้อง
ไปนั่งตรงกลางเออนั่งตรงกลางไม่ขาดมึงอย่าคิดไปเองมันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่เดียวเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใจกูจะวาย
เออกูอยู่มันหมุน
ความเยี่ยนะความเยี่ยเหมือนอ้วนอ่ะ
คือกว่าจะขึ้นได้นี่คือแบบกลัวกลัวขาดนะ แล้วเพื่อนอาจจะลงไปตรงบนนั้นแล้วนะ ก็คือถ้าถ้าหล่นไปก็คือตายนะ เชี่ยเนี่ยคือคืออยู่อยู่ท่าเดิมนะ ถ่ายรูปท่าเดิมนะ เพราะว่าเปลี่ยนท่าไม่ได้แล้ว ถ้าเปลี่ยนท่าคือ อันนี้แกว่งแล้วก็กลัวขาดเนาะทุกคน
มันจะย้อนไหมวะ
คือจะกระโดดน้ำเล่นต่อเลยนะ แต่ว่าอันนี้ขาด
ไปเดินลงไปเลย ไปเลย คนอื่นเขาถ่ายไม่เห็นขาดเลยความเยี่ยเนาะก็คือข้างล่างก็คือแบบโบนะไม่มีอะไรรองรับนะคือขาดก็คือตายนะ
ก็คือแบบกูตกไปเตียงกา
ไปเลยไปเลย
กูย่านว่ะ
ต้องลงแล้วแหละ
ถ้ามันไม่ได้แบบเขาก็ต้องเขียนป้ายแล้วไหมล่ะ
เออ
เขียนดิเนาะ
โอ้ยกูกินน้ำมันไม่ต้องขาดเนี่ยใจเป็นไงบ้างรู้สึกตอนนี้รู้สึกรู้สึกเป็นไงบ้างถ่ายรูปเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปถ่ายให้โอ๊ย
ตรงนี้แบบมันก็เหมือนว่าลอยดึงน้ำหนัก
จะได้เห็นไหม น่ะได้น่ะไอ้ตรงที่เขานั่งกันนะ
นี่คือวิวชั้นล่างออกลงมาจากชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็อยู่บนนู้นที่เราสั่ง อาหารกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเท่าไหร่เนี่ยหกโมงครึ่งแล้วนะครับหกโมงสี่สิบแล้ว จะบอกว่าบรรยากาศสวยมากวิววิวทิวทัศน์สวยมาก อาหารอร่อยนะครับ อาหารไม่ได้ซื้ออะไรมากครับ แล้วก็ซื้อแค่เค้กกับเอ่อน้ำปั่นนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เอ่อบวกกับราคาที่มันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่น แต่ถ้ามาที่นี่แล้ว แล้วราคาแบบนี้จะบอกว่า โอเคมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวิวสวยมาก มาที่นี่คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะที่นี่ก็อยู่ตรงที่เขายายเที่ยงเนาะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตำบลคลองไผ่นะครับทุกคน เห็นไหมสวยนะ ถ้าใครอยากมาก็ สามารถมาได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ถ้า ศุกร์เสาร์หรือว่าวันหยุดนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับ จริงๆ นอกจากพวกกาแฟน้ำปั่นหรือว่าเค้กก็ยังมีอาหารอีกด้วยนะครับ พวกสปาเกตตี้หรือยำหรือว่ากับข้าวอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ก็ ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดราคาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้สั่งมากินนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้ตั้งใจจะพามาเที่ยวถ่ายรูปชมวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศก็จะเป็นคล้ายๆรีสอร์ทที่พักเลย ก็มันเป็นรีสอร์ทที่พักนี่ โอเค เพราะที่นี่มันเป็น <laughs> มันเป็นที่พักแบบรีสอร์ทที่มี
ที่มีร้าน
ที่มีคาเฟ่อยู่ข้างบนรีสอร์ทโอเคไหมเออแต่ละห้องอ่ะมันก็มีห้องมีหลายชั้นมากนะครับ เดี๋ยวก็พามาชั้นรองจากข้างบนนะครับ จริงๆชั้นล่างสุดก็มีแต่ว่าขี้เกียจเดินแล้ว เพราะว่าก็มีคนไปถ่ายรูปแต่ละชั้นแต่ละชั้นกัน พาเดินไม่ทั่วนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามาสักครั้งอ่ะ ไม่เสียใจแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคนยังไงก็ถ้าชอบ <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เดี๋ยวด้วยนะครับทุกคนวันนี้ จะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะวันมืดแล้วเลยเตลิดปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันครั้งหน้านะครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายต้องคุยเบาๆนะครับเพราะว่าเกรงใจเขา คือทางน่ากลัวมากเอาดีๆทางกลับบ้าน <laughs> ตอนขึ้นมาก็คือสว่างไง พอลงไปจะกลับบ้านปุ๊บมืดแล้วไอ้เชียเอ้ย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว